สวัสดีครับ รถไฟไทย อยู่ที่ RB 151 ช่วงที่ ต่อจากเบอร์ 30 นะครับ ไล่มา ก็มาเร่งเบอร์ ต้นๆก่อนครับ เราอยู่กันที่เบอร์ 10 นะครับ ช่วง หน้าฝนที่เราไม่ได้เข้ามาทำนะครับ ช่วงที่ 30 ต้นนะครับกำลังไล่เทฐาน คึกคักนะครับวันนี้ รถเหล็ก ก็เตรียมมาลงเพราะว่า 30 ต้นนะครับต้องไล่เทฐานไล่ วาง เหล็กกันนะครับ ตัวนี้จะลงเหล็กครับเบอร์ 10 นะครับเราอยู่เบอร์ 10 RB 151นะครับ ช่วงที่ 1 ถึง 30นะครับก็เริ่มมีเสาขึ้นเริ่ม เข้าหน้างานนะครับ เลย 151 ไปก็เป็น 150 นะครับสถานีนะครับมองเห็นไกลๆนู่นละครับ โอ้นี่ได้2ช็อตนะครับ RB 151นะครับ จะลงเหล็กนะครับจะลงเหล็กเทฐาน คึกคักนะครับวันนี้คึกคัก RB 151นะครับ เมื่อเช้าเราไปตรงเบอร์ 40นะครับ40 ก็ เป็นเสาขึ้นหมดแล้วนะครับตอนนี้เรามาอยู่ที่ เบอร์ 1 ถึงเบอร์ 30 นะครับก็ หน้างาน ยัง ไม่ได้ขึ้นเสาเลยนะครับ เหล็กก็มาลงเตรียมรอ ลงแล้ว ที่ผูกฐานก็มีแล้วนะครับ ก็ได้เก็บรายละเอียดนะครับช่วง RB 151นะครับ ไปดัน 4,000 ชั่วโมง ยังโล่งอยู่นะครับตั้งแต่เบอร์ 1 ถึงเบอร์ 30 เสายังไม่ได้ขึ้นนะครับ RB 151นะครับ หน้างานก็เริ่ม เข้ามาเปิดกัน ครับเหล็ก อะไรก็มาเตรียมจะลง30 ต้นนะครับเพื่อนๆก็ทยอยมา ชมบรรยากาศเช้าๆยังเหลืออีกบ่อหนึ่งนะครับ151เรามี3งานนะครับวันนี้ มาเก็บงานนะครับเก็บรายละเอียด151นะครับ ช่วง เสาต้น เบอร์10นะครับเพีย10จะลงเหล็กครับเหล็กก็มากองแล้วเนี่ย เยอะนะครับอีกเยอะ30ต้นเนี่ยใช้เหล็ก เยอะมากนะครับ เนี่ยก็ได้อัปเดตให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ การทำงาน เบอร์10นะครับอยู่เบอร์10ช่วงใกล้ปีใหม่นะครับเคยบอกเพื่อนๆแล้วงานเร่งนะครับเร่ง ครับยังเหลืออีกบ่อหนึ่งครับเบอร์8เราก็จะตีไป อำเภองาวลำปางข้ามจังหวัดไปเลยนะครับ ข้ามไป123 124นู่นละ แถวบ้านปงเตา ครับมีเวลาก็อัปเดตให้เพื่อนๆได้ชม นะครับก็จะได้เป็นเสานะครับเพื่อน ชมคลิปยาวๆนะครับผมจะเอาไปดัน 4,000 ชั่วโมงผมได้นะครับขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตาม ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ นะครับ เพื่อนๆน่ารักทุกท่านนะครับเข้ามาชมเข้ามา คอมเมนต์นะครับ ผมเพิ่งลงคลิปไปได้สัก3 เดือนนะครับเพื่อนๆช่องผม ครับเพิ่งลงคลิปไปได้3 เดือนเพื่อนๆติดตาม1,000 Subscribe นะครับ แนะนำให้ ใช้ไม้แนะนำให้ ปรับภาพสวยๆ นะครับ ภาพสวยๆได้มาจาก Samsung นะครับกล้อง Samsung A135G นะครับ รอสปอนเซอร์ Samsung เข้าอยู่ นะครับเพื่อจะได้ กล้องดีๆมาลงถ่ายคลิปนะครับ ก็ลงคลิปไปได้3 เดือนครับเพื่อนๆตามมา1,000 Subscribe ก็เลย ต้อง ปรับปรุงพัฒนาคุณภาพ การนำเสนอ นะครับให้เพื่อนๆได้ชมกันอย่างมีความสุขนะครับเพื่อความบันเทิงนะครับดูน้องๆมัดเหล็ก นะครับแต่ละจุดก็มีชุดทำงานผู้รับเหมานะครับมัดเหล็ก นะครับโครงการ323 โลก็ ผู้รับเหมาก็ หลายหลายเจ้านะครับ ชมคลิปยาวๆนะครับเพื่อนๆ อัปเดต RB151 นะครับ แถวแม่กาครับ ช่วงนี้ก็ บ้านห้วยเคียนนะครับต่อกันเขตต่อกันแม่กาห้วยเคียน ครับเคนก็จะเหวี่ยงเหล็กแล้วนะครับ น่าจะสต็อกเหล็กไว้ เสา30 ต้นก็ใช้ เหล็กเยอะนะครับ ถ่ายบอนี้มาเบอร์10นะครับอีกบอนี้เบอร์8ไม่ต้องถ่ายเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไป อำเภองาวนะครับไปลำปางกันต่อ นะครับก็จะได้เสาแต่ละต้นก็จะ ใช้เวลา คึกคักนะครับช่วงนี้คึกคัก RB151 นะครับ งานเร่งครับ เคนก็จะมาเวียงเหล็กพอดี เตรียมสต็อกเหล็กไว้เพื่อเสา30 ต้น footing เทหมดแล้วนะครับ footing เทก็เหลือแต่ไล่ลงเทฐานเสานะครับเพื่อน ครับจะลงเหล็กละ มาชมการ เวียงเหล็กกันเลย เดี๋ยวเราจะไป อำเภองาวต่อนะครับเพื่อนๆดูวิธีการเวียงเหล็กเอาเหล็กลง ครับ พร้อมกับ การเช็คงานไปด้วย เดี๋ยวดึงตลับเมตรนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 จุดนะครับ8 จุด
เบอร์ 1เบอร์ 8 49 56ว่า
เริ่มนะครับเวียงเหล็กนะครับ เหล็กมหาศาลนะครับ เหล็กมหาศาลโครงการ323กิโลตั้งแต่เด่นชัยถึงเชียงของ ครับ โครงการระดับเอเชีย ช่วงบ่อเบอร์10ก็1 เมตรแล้วนะครับจะเสร็จแล้วนะครับ ครับชมยาวๆไปคลิปนี้ยาวหน่อยครับ เบี่ยงเหล็กลงพอดีครับ ลงแล้ว ครับ1 เมตรเสร็จแล้วนะครับไป มันยังเหลืออีกเบอร์8อีกหลุมนะครับบ่อ ครับ ยังเบอร์8อีกบ่อนึง ครับ รั้วเวียงเหล็กเรานะครับชมเวียงเหล็กแล้วก็เราจะไปอำเภองาวนะครับเบอร์8เราจะไม่ถ่ายครับ นี่ครับน้องๆ โชคดีมีเงินใช้นะครับเพื่อนๆเราไปเจอกันที่ อำเภองาวลำปาง ไปแล้วนะครับ
เขาเพิ่งขายปลาทูเนาะเพิ่งจงปลาทูทุกวัน เออเขา ฮะ ก็บอกว่าแล้วที่เขาไปนั่งกินเหล้า
เวียงเหล็กครับ สวัสดีครับ